ณดินแดนแผ่นดินถิ่นอีสานตำนานเก่า มีเรื่องเล่าสืบสานนานหนักหนา มีตำนานนาคราชจอมปรีดา ผู้มีฤทธิ์ลือชาจิตปานี พร้อมเสนานาคราชปู่อือลือ จะด้วยเหตุผลใดใครควรคิด ถือนิมิต เลิกงามตามแบบแผน เกณฑ์ลูกหลานบริวารนาคทุกแดน อีกทั้งนาคที่อยู่แก่งงอนผาชลาลัย สื่อองค์การบอกให้รู้ช่วยกูสร้าง กูนำทางมึงก่อต่อบุญเสริม สร้างพระใหญ่ หัวใจ ต้องเหิมเกิม อย่ากระเทินต่อคำคน อดทนเอา หากอ่อนแอแพ้มารสถานจิต จงหวนคิด คืนวันที่พันผ่าน ทั้งความทุกข์ร้อนรนสุดทนทาน เมื่อรับญาณมีครูเป็นผู้นำ จงสะสมบารมี ที่มีอยู่ ให้เฟื่องฟูลือล่ำคำกล่าวขาน ว่าตัวกูคือตัวแทนแห่งสายญาณ คือลูกหลานนาคตระกูลศรีสุโธ พระพุทธเมตตาชัยยะมหาบารมี โพธิสัตว์ศรีสุโธ นาคราช ทรงอำนาจ เมตตามหาศาล รูปทรงขององค์พระ สง่างาม ให้ผู้คนลือนามความศรัทธา ขอเอ่ยนามนาคราช